พี่กบคะเรื่องนี้คือดึงลูกสาวมาเป็นร่วมเป็นผู้จัดด้วยเลยใช่ไหมคะ
อ่าไม่อะคือคือเรื่องนี้ก็คือมาเปิดตัวให้เขาพี่ว่าเดี๋ยวพอเรื่องต่อไปเขาก็จะมาร่วมทำงานกับกบอะค่ะอันนี้ก็เหมือนมาให้เรียนรู้งานนะคะแต่จริงๆเขาก็ก็มากองบ่อยสมัยก่อนแต่ว่ามันยังเด็กอยู่นี่พันเนี้ยเขาจะเรียนจบประมาณสักเมษานี่แล้วอะค่ะคือเรียนจบแล้วก็ต้องให้ทำงานแล้วค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกเอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำงานกับแม่ก็ได้ <laughs> วันนี้ก็เลยเออให้มาเปิดตัวแล้วก็จะได้เรียนรู้งานว่าเนี่ยเวลาเราทำละครเรื่องหนึ่งเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่มีการบวงสรวงละครแล้วก็เริ่มถ่ายทำไปกี่คิวกี่คิวในแต่ละวันเดี๋ยวที่เหลือก็จะเข้าไปกองเนี่ยค่ะ
อ่า อืมแล้วน้องมาช่วยด้านไหนบ้างอะคะ
ตอนนี้ก็ให้ทำทุกอย่างอะค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะตามที่คุณแม่บอกค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวคือชอบอยู่แล้วไหมคะสำหรับงานในวงการของคุณแม่
ตอนเด็กๆนี่ไม่ชอบนะ แค่อยากลองแต่ตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่าแบบมันเป็นประสบการณ์อยากลองทำงานเห็นแม่ทำงานแบบเหนื่อยเห็นแม่กลับบ้านดึกไปออกแต่เช้าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็เอออยากเรียนรู้ว่ามันเป็นประสบการณ์เพราะว่าก็รู้สึกว่าเพราะว่าอะตอนนี้เราทำร้านเสื้อผ้าด้วยกันด้วยใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าพอทำงานกับแม่แล้วมันคลิกกันก็เลยอยากลองเออการทำมาบริษัทแม่ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำไมถึงอยากมาลองเบื้องหลังไม่อยากทำเบื้องหน้า
ก็ มันก็ต้องเริ่มจากเบื้องหลังก่อนแล้วค่อยไปเบื้องหน้าเนาะมันก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหมือนที่คุณแม่พูดเพราะว่าอยู่ดีๆเราจะไปเบื้องหน้าเลยเราก็จะไม่รู้ว่าข้างหลังมันเป็นยังไงว่าการ work ทีมงานมัน มันทำกันยังไงเป็นยังไงอยู่ดีๆจะมาเบื้องหน้ามันก็แบบ มันไม่ได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่า step หนึ่ง step สอง step สามเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆเราอยากลองงานแสดงไหมคะอยากลองเล่นเองอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงก็ถ้ามันมีโอกาสช่วงเวลาหรือมันมีบท character ที่มันเข้ากับหนูอะไรอย่างนี้เราก็ก็น่าสนใจมันก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีที่หนูจะได้ลองเหมือนกันก็อยู่ที่คุณแม่ด้วยว่า คุณแม่จะยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออจริงๆพี่กบเองก็เป็นผู้จัดทำไมแบบเออไม่ให้ลูกลองชิมลางมาสักเรื่องหนึ่งแบบบทแบบ นะผ่านๆมาให้ลูกได้ลองฝีมือสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วต้องเอาเขาเป็นหลักก่อนนะคือตอนแรกสมัยก่อนเราก็อยากให้เขาเข้าแต่เขาก็ไม่ยอม แต่ก็อาจด้วยเหตุผลของเขาก็คือเขาเรียนเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขายังไม่อยากทำอะไรที่มันซ้อนกันเขาก็ขอเรียนให้เต็มที่แล้วตอนนี้เขาโอเคเขาก็จะจะเริ่มกลับเข้ามาเราก็คุยกันอยู่ตลอดเหมือนกันว่าสนใจไหมโออยากเล่นไหมหรืออะไรเขาก็ยังเหมือนห้าสิบห้าสิบในการตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาถึงวันนี้เขาก็เริ่มเออเริ่มที่จะสนใจพอเริ่มที่จะสนใจแล้วก็บอกว่างั้นลองมาอยู่กองกับแม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนผู้จัดคนไหนที่ว่าเฮ้ยเห็นว่าเขาเล่นได้มีแววที่จะเอาไปเล่นก็ให้ไปกับคนอื่นก่อนก็ได้ กลัวเดี๋ยวทำงานกับแม่แล้วไม่หนุก <laughs> คือเราคือบางคนเนี่ยแม่ลูกก็ทำงานด้วยกันไม่ได้นะแต่เราสองคนเนี่ยทำได้แต่อันนั้นคือเราทำร้านเสื้อผ้าใช่ไหมลูกแต่พอมาเป็นละครมันจะเป็นอีก
ใช่เวลาสภา
feel หนึ่งนะ
ใช่
อืมก็เลย กบกังวลแต่กบไม่รู้ว่าลูกยังไง ต้องถามเขาว่าอยากทำงานกับเราหรือเปล่า
อืม
อืมลูกยังไงคะ
ความจริงก็กังวลเหมือนกันนะเพราะว่าตอนเด็กๆก็เคยเล่นไง
ใช่แต่มันเด็กมากตอนนั้น
เด็กมากซึ่งตอนนั้นก็ทำการบ้านกับแม่เราก็จะแบบง้องแง้งกันอะเวลาทำการบ้านกับแม่ก็จะง้องแง้งเราก็จะแบบ ไม่สนุกไม่อยากเล่นไม่อยากอะไร
มันเหมือนสอนแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่ใช่อ่ะแต่หนูอยากทำอย่างนี้หนูอยากเป็นอย่างนี้พอเราบอกไปมันก็เลย มันก็เลยขัดกัน เงี้ยเราก็เลยค่อนข้างจะเลยกังวลถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากมาเล่นกับเราก็ต้องดูในความเหมาะสมนะคะกบก็ต้องดูอีกทีว่าในความเหมาะสมว่าผู้ใหญ่เขาเห็นด้วยไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะและสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่เขาเป็นคนตัดสินใจอยู่ดีแหละว่าอยากเล่นหรือไม่เล่น
จริงๆแล้วจะเป็นฝั่งคุณแม่ที่แบบว่าอาจจะไม่กล้าดุลูกหรือว่าคุณลูกกลัวที่เออไม่กล้า
ไม่ กลัวที่จะปรึกษาหรือกลัวอะไรคุณแม่
ความจริงมันก็เรียกว่าอาจจะเขินด้วยมั้ง
<laughs>
เขินเวลาคุณแม่มาสอนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันพอมันเป็นแม่ลูกอ่ะเราก็จะชอบไม่ฟังแล้วก็จะแบบ งองแงงอ่ะไม่ อธิบายไม่ถูกอ่ะ
เออใช่มันไม่เหมือนผู้กำกับไง
แบบ
อ่าผู้กำกับสั่งทำทุกอย่างแม่สั่ง
อืม
ทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะทำไมอะไรนู่นนี่นั่นอะไร
มันก็จะมี เออมันก็จะมีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็เลยแบบอ่ะฝากคนอื่นก่อนนะลูก
<laughs> ใช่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 
แต่เห็นว่าก็มีผู้จัดหลายหลายท่านจีบมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะเนาะสักพักหนึ่งนะก็มีติดต่อมา
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
มีบ้างแต่เขาก็ พอตอนที่เขาเรียนอยู่อ่ะเขาก็จะแบบ ครึ่งครึ่งกลางกลางๆจะแม่ว่าไงแม่เอาไง แม่คิดยังไง อย่างเงี้ยเราก็บอกว่า ถ้ามันเป็นโอกาสเราก็บอกเขาเคยบอกว่า ถ้ามันเป็นโอกาสลูกอยากลองก็ได้เพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้ว่ามีใครจะมีโอกาสแบบนี้ง่ายๆนะอยู่ๆก็มาติดต่อให้เราไปเล่นละครแต่บอกว่าโหบางคนกว่าจะไต่เต้าขึ้นมาแต่บางทีเขาก็บอกอืมเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ย คือเขาก็เราก็บอกแล้วแต่แม่ไม่ไม่บังคับ จนเนี่ยเรียนจบอะ <laughs> จนเรียนจบแล้วเขาก็มีมาบ่อยอะค่ะหนังเน็ตฟง Netflix เขาก็มีมาตลอดเลยอะค่ะตอนนี้เริ่มมาพวกด้านโฆษณาก็จะมีนะเมื่อ เมื่อเมื่อต้นปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีมาบ้างแล้วก็จะดูแล้วแต่งานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เพราะเขาก็จะไปถ่ายมือใช่ไหมที่ลูกไปถ่ายกับเพื่อนของที่มหาลัย
ถ่ายใช่ถ่ายเล่นถ่ายทีสิทธ์ถ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ่ายมือ ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่
มาทางนี้ คือเรียกว่าให้มาลองลองถ้าเกิดแม้ก็คือลองเบื้องหลังไปด้วยพร้อมกันในตัว
อืม ใช่ค่ะก็ศึกษาไปเลย
อื
เพราะยังไงเขาก็ต้องมาทำแทนเราอยู่แล้วไง ดีกว่าที่จะคือให้ไปอยู่แล้วให้กลับมาอย่างเงี้ยคือถ้าจะอยู่ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าไปพร้อมกันกบว่ามันก็ดีอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้องมาติดค้างเรื่องการเรียนแล้วเพราะเรียนจบแล้วค่ะคือมันไปคู่กันได้เลย ก็จะดีกว่าแล้วเราก็สอนเขาไปจากเนี้ยเขายังเด็กอยู่อ่ะเขาก็จะได้เรียนรู้แล้วก็แน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นในโลกของเขาในวันข้างหน้าเนี่ยกับเราที่เราต่อสู้มามันก็จะต่างกัน ของเขาเป็นเด็กสมัยใหม่แล้วอ่ะเขาก็จะมี vision วิสัยทัศน์มี อี คิว ไอ คิว ของเขาเนี่ยแล้วแต่ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทางเราแต่เราก็มีหน้าที่แค่บอกว่าแต่ยังไงอะทุกยุคมันไม่ได้หมายความว่ายุคนั้นจะโหลดไปเลยยังไงมันผสมผสานกันนะลูกมันจะโหลดไปเลยไม่ได้ยังไงมันก็ต้องกลับมาผสมผสานกันละครสมัยก่อนเห็นไหมขายเฉพาะพระนางเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ต้องมีคู่หนึ่งคู่สองเดี๋ยวนี้ต้องมีตัวประกบเมื่อก่อนไม่ต้อง เล่นสองคน ใช่ไหม
ใช่
อ่าเมื่อสมัยนี้คือสมัยเราแต่สมัยนี้ไม่ใช่สมัยนี้มันมีคู่หนึ่งคู่สองตัวประกบ
อืม
เราก็ยังไม่รู้ว่าใน future ในยุคของเขาเนี่ย
มันจะยัง
มันจะยังไงไงคือก็เลยให้เขาศึกษาไปอย่างนี้และแต่ไงก็แล้วแต่คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเอารุ่นเราไปใส่สักห้าสิบอาจจะใส่แค่ยี่สิบ รุ่นคุณแปดสิบแต่ยังไงมันก็ต้องไปด้วยกัน
อย่างเรื่อง
ก็เลยอยากให้เขาเรียนรู้ไปด้วย
อย่างเรื่องนี้แม่เต็มร้อยแล้วเรื่องหน้าล่ะคะเพราะว่าเอาเขาลงแล้วอ่ะ
ก็คือเรื่องหน้าเขาก็ต้องมาเต็มร้อยเหมือนกันเบื้องหลังเต็มร้อย
ให้เป็นผู้จัด
ก็คือมาคู่กับเราเลยค่ะ
อ๋อ
ให้เป็นเต็มร้อยไปเลย
แม่ก็ร้อยลูกก็ร้อย
ใช่แล้วเราแม่ก็คือร้อยแบบนั่งดูไง
แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายทอดวิชาให้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่จริงๆเราสอนเขามาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะเคยให้เข้าไปดูตอนที่ประชุมงานเรื่องแล้วก็ ตัวละครมาบทมาเป็นยังไงเมื่อก่อนนี้เราสอนกันอยู่อยู่ในในโต๊ะประชุมมากกว่าแต่ตอนเนี้ย เขาต้องออกมาพื้นที่แล้วใช่ลงสนามตอนนี้ต้องลงสนามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเหนือกังวลอะไรไหมลูกเพราะแม่ก็ปูทางมาแบบแน่นนะ
ทุกอย่างเลยค่ะกังวลทุกอย่างเลย
เออ
ไม่รู้จะสู้ยังไงดี สู้แม่ไม่ได้เลย
อือฮึ
อาจจะเพราะว่า คุณแม่ทำไว้เยอะมากคุณแม่ทำไว้ดีมากด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบ ทำได้ถึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เอาเอาของเราก่อนเอาของเราก่อนเวลาที่จะไปสู้ๆกับพี่ๆนักแสดงอะ ยังไงเราเตรียมคิดเลยไหมว่าเออเราจะต้องไปสู้ อย่างแม่นะแม่เขารุ่นใหญ่แล้วแม่เขา นั่นแหละแต่เรายังรุ่นเออ
หนูยังไม่ถึงระดับนั้นหนูยังแบบเด็กเสิร์ฟน้ำอะไรอย่างนี้อยู่เลย
เออ
ก็อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องในของในอนาคตเนาะว่าหนูจะเรียนรู้ไปได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่กบได้ถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับน้องๆไงบ้างเพราะการต่อสู้กับนักแสดงนี่คือเรื่องใหญ่
ใช่บอกเขานะคะว่าต้องใจเย็น
อืม
และต้องอดทน เราอยู่กองคนหกสิบคนเจ็ดสิบคนทุกคนต่างที่มา แล้วยิ่งถ้าเราเป็นเฮดเนี่ย คือเราต้องเป็นคนที่อดทนสูงมากแล้วก็ต้องใจเย็นมากก็ต้องบอกเขา ต่อไปก็จะต้องสอนวิธีให้เขาเนี่ยคือเวลาใจเย็นแล้วต้องมีสติ แล้วก็แล้วถ้าเกิดว่ามันมีบางอย่างต้องตัดสินใจต้องคิดให้รอบคอบต้องมีหนึ่งสองสามอย่าบอกหนึ่งไม่ได้ หนึ่งสองสามถ้าตัดสินใจแบบหนึ่งไปจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้ามันไม่ได้ตัดสินใจสองเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยสามต้องมีช้อย
มีทางออก
ใช่ค่ะทุกอย่างมันมันมีทางออกอะค่ะเพียงแต่บางคนเนี่ยถ้ามันมันใช้อารมณ์ไม่มีสติไม่ใจเย็นอะพี่มันก็จะไม่มีช้อยมันจะโชะเลย มันก็จะกลายเป็นในกองมันจะแบบอึดอัดอยู่กันก็จะอยู่กันลำบากอย่างเงี้ยมันบอกเราถึงบอกว่าลูกเราถ้าเราคุมแล้วเราคุมคนเยอะ เราถึงต้องใจเย็นแต่เราก็แต่ต้องสอนเขาไปเรื่อยๆอย่างอย่างเราเนี้ยเราอยู่มานานแล้วเราอยู่ตั้งแต่อายุสิบเก้าอ่ะ เราอยู่ทั้งเราเป็นนักแสดงจนมาอยู่เบื้องหลังเออคือเราก็จะเรียนรู้นักแสดงแต่ละคนไปกองเราจะเจออะไรเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต่อสู้ด้วยความจริง อย่างเงี้ยคืออย่างกบกบต่อสู้ด้วยความจริง จะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เอาความจริงมาพูดกัน นี่นี่คือตัวกบนะ ถ้าถ้าเราใช้ความจริงคุยกันทุกอย่างมันจะง่ายมันก็จะจบ ทุกอย่างกบว่ามันจะเคลียร์แล้วก็คลิกกันเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในการทำงานคุมคนหกสิบคนทุกคนไม่พูดความจริงเลยอะ ถ้าเราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราจะต้องเข้มแข็งไม่รู้กี่ร้อยเท่า จนกว่าจะรู้จนกว่าจะดึงจะดึงก็ยังบอกว่าบางทีกว่าเราจะดึงทุกอย่างกลับเข้ามาเหมือนเดิมบางบางกลุ่มอะบางแผนกมันอาจจะแบบสายเกินไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเหมือนกันอย่างเงี้ยเขายังเด็กมากค่ะแล้วเขาเพิ่งจบแล้วเพิ่งจะเริ่มมาทำงานที่ต้องอยู่กับคนเยอะๆเลยต้องใช้เวลาอย่างที่เขาบอกเขาเขาไม่รู้เขาจะสู้เราได้หรือเปล่าเขาสู้ได้ในวัยของเขา ในความคิดความอ่านของเขาก็ลองเขาอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นของเขาเขาก็เขาก็เป็นผู้นำได้ไงเพียงแต่พอตอนนี้เขาก็แค่มีความรู้สึกเกรงว่าโอ้โหแม่มาทำมาขนาดนี้อย่างนี้เขามาเพิ่งเริ่มต้นเขาเหมือนเพิ่งเห็นยังไม่ได้จับต้องยังไม่มีอะไรจับต้องเลยแค่ได้มองแค่ได้สัมผัสเขายังรู้สึกแบบมันจะไหวไหมมันจะสู้ได้ไหมกบเชื่อว่าเขาทำได้มันก็ต้องใช้เวลา
อืมค่ะ
ส่วนของน้องเหนือคิดว่าเราจะมีมุมที่แตกต่างจากคุณแม่ไหมเราจะฉีกจากจากที่คุณแม่เคยทำเลยไหมเพราะมันคนละ
จากคุณแม่ยังไง
โอ้โห
เจนอย่างที่คุณแม่บอก
ใช่มันคนละเกณฑ์
มองได้เลยลูก
คำถามยาก คำถามยากมาก เอาจริงๆหนูอะเป็นคนไม่ใช่สายละครขนาดนั้นนะ
อ่า
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยสายละครเราก็ต้องค่อยๆปรับเราก็ต้องเรียนรู้อะเนาะว่าบทมันเป็นยังไงวิธีการแสดงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ มันก็คงต้องผสมผสานความเป็นตัวเองเข้าไป มันก็คงจะต้องแตกต่างกับแม่แหละเพราะว่ามันจะเหมือนกันได้ยังไงเพราะว่าแม่ก็คือแม่หนูก็คือหนูอะเนาะ
ใช่ เออเนี่ย อ่าชัดเจนใช่ไหม
มันก็ อ่ามันก็ต้องแบบมีความผสมผสานแต่ว่ายังไงเราก็ได้แม่มามันก็ต้องมีความเป็นแม่อยู่ด้วย
เออ